ก็ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำแม่สะลวมนะครับ
อืม
นี่กุ้ง กุ้งเข้าขนาดคืนนี้ โหตัวใหญ่นะครับ นี่
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ นะครับ มาเยือนถิ่นเมืองพร้าวนะครับอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำแม่สะลวมนะครับ ก็ตอนนี้ จะสี่โมงแล้วนะครับ มาถึงตอนสองโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ตั้งของเสร็จอะไรเสร็จละนะครับ ก็ ลงเบ็ดไปละนะครับ วันนี้ตกสองระยะนะครับ ระยะสามหกกับสี่ห้านะครับสามหกจะเป็น ตกแบบ กินดิบนะครับ ส่วนสี่ห้าจะตกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับ ก็ไปลุ้นกัน ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีตัวให้นานาได้ดูไหมนะครับ แต่ว่า อ่างสวยมากนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ลมแรงด้วยตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูหมาย ที่นั่งตกนะครับ แล้วก็ ไปลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงวันนี้ครับผม มาเยือนทีม ช่องอ่อยเหยื่อครับ วันนี้ ไม่แน่ใจว่าปลาจะรับแขกไหมครับ อืม นี่ ครับ ดูนะครับ อืมพี่ฟังพี่หมาสักพี่อย่างมันยังปิ้งอยู่เนี่ย
นอนไม่ต่อย
อืม
มาแล้ว
อืม
ห้องไก่หมดอ่ะ อืมมาหมานหมานเลย มันลึก เดี๋ยวจะไปทางไหนกัน
ใส่เลย
โอ้ สั่นเวอร์ เออดูกุ้งเนี่ยมัน เกี่ยวแปดกามาไม่ได้ว่ากุ้งอีกอ่ะ
มันน้อยละไมแต่
ซื้อมาบ่อยากให้ใส่แล้ว
เหมือนน้องรักเลย
โอ้ยจะจมก็ไปจม
อืมเอาละ
เนาะเนาะเนาะ
บู
ไอ้เหี้ย
ใหญ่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 
อืม อืม
ใช้ใช้บูก็อีก
บูเฮก้า
ก็ว่า
มันติดติดอะ
บูก็ชอบเกิดสองอย่าง
บู
<laughs>
บูถ้าเกิดได้เนี่ย
โอ้ยอย่ามาขำ
น้องขำน้องขำ เออขอสองคำน่ะ น้องน้องรู้รู้อ่ะเดี๋ยวนะนะ
เอาละเอาละได้คำคำ
ปลาบูไอ้ก้าอ่ะ
บูบู บู บูชอบเกิดเนี่ย
เอายัง
ปลาบูครับปลาบู
เป็นสวิง
โอ้
โอ้ซ็อกเกอร์
ก็จะ
ว้า
<laughs>
อันละก็เกิดไปละ ยังเป็นปลาอยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใจเย็นนี่ใจเย็นมาเลย
แสดงมาถึงนะครับ
อันนี้อันนี้แล้วมาถึงแล้วเหรอ
ต้นไม้สมัย
มาได้ปลาละได้ปลาละ
หนึ่ง
โอ้ดึงไปที่ปุ่นละ
ครับผม
อ่าหมอ
ไปนี่
ปลานิลปลานิลปลานิล อืม อืม แย่ โอ้ยสวยสวยขึ้นนะครับ อืม
อืม เข้าก่อน
อืม อืมโอ้ยสองตัววะ <laughs> ปลาทูครับปลาทูปลาทู
ถึงได้เต็มเขียมไม่เลยตัวอยู่อ่ะ
<laughs>
ปลาสาวน้ำ ปลาสาวน้ำอ่ะ
อืมโอ้หลุดเออ
มาแล้วเห็นไหม มา
โอ้โห แน่นทึกเลยอ่ะ ได้เข้ากล้องได้เข้ากล้อง เยี่ย ฝ่ามือฝ่ามือครับผม โอ้ไซส์งามขนาด มาแล้วครับปลาไซส์สวยๆ ปลานิลครับปลานิล มือนับพลทีมอ่อยเหยื่อนะครับ โอเค
สวยสวยสวย
นี่ครับไซส์สวยมาก โอ้โทษไซส์เก้าขีดถึงโลได้เลย
โอ้โห
อันนี้เนาะเดี๋ยวจะหลุดนี่กุ้ง กุ้งเข้าขนาดคืนนี้ โหตัวใหญ่นะครับ นี่ นี่
สีงามๆครับ
ครับผม
อืมได้ด้วยกันนี่เราคนเดียวได้กุ้ง
ฝีมือนับพลอ่อยใหญ่อีกแล้วครับ
ตัวที่สามครับกุ้งวันนี้สำหรับผมครับ
โอ้สุดยอด
ตัวเดียวก็ต่อคนนี้นะ
ครับผม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
เนี่ยผมมาแล้ว
เจ้าเดิมครับเจ้าเดิมปลาบู เซียนปลาบูครับครบชุด โอ้ขอใหญ่มันได้ผลนี้เลย โอ้โหไซส์งามขนาด โอ้โหพอด
มียักษ์เลย
เฮ้ยสิ่งอย่างหักไปละ
สวยงามครับ
โอ้สุดยอดครับ
ครับ
ดูนี่
ฮักฟังไว้หน่อย มันสลับฟัง
โอ้กุ้ง
ได้กินตัว
อย่างสวยอย่างใหญ่ ดู
นี่ได้กินหลายหลายนะ
กุ้ง
เย็น
สวยๆ อืมอืม
เด็ด
ดูแล้วครับ อืม โบครับตัวนี้ ฮึบ โอ้
โอเค
โห
งานหยดย้อยครับตอนนี้
โอ้ ผมโดนนักกว่าฮักเอา
นี่ครับโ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 บมาแล้ว
ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มครับผม
อู้ ห้า
ฮะห้าทุ่มเหรอ
ห้าทุ่มครึ่งครับ
ห้าทุ่มครึ่งครับผม ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับไม่ใช่คนไม่ใช่ปลานะครับคน อืม
สวยครับสวย
ชมชมใช้ครับผมใช้
นี่
เงินถ่ายรูปกันถ่ายรูปเอาลงลงดำเลย
อู้หู เกี่ยวเลย
หนึ่งสอง
เจ๊
กำหนึ่งหนึ่งสอง
ได้
เนี่ย
ได้ครับได้โอเคครับผมขอบคุณครับ นะพล กับนวัดนะครับเอาเหยื่อห้าโมงถึง เที่ยงคืนนะครับ นี่ นี่โอ้โห ครับ
งามครับผม
ถือว่าบันเทิงครับผม ฮะ ครับผมก็ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับก็ได้เวลาเก็บของกลับแล้วนะครับ ถือว่า เป็นทริปที่สนุกนะครับ ตอนกลางคืน อาการดีมากนะครับแต่ตอนกลางวันนะครับนานๆจะมีอาการทีนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้าพลออยเหยื่อกับน้าบัสออยเหยื่อครับทีมงานออยเหยื่อเมืองปาวนะครับสำหรับการต้อนรับ เป็นอย่างดีนะครับก็เอาไว้คราวหน้าค่อยมาเยือนใหม่นะครับและเดี๋ยวเราไปดูสรุป ว่าทริปนี้นะครับผลงานของทริปนี้เป็นไงนะครับผมอันนี้ลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ โอเค งานวันนี้ครับสนุกอยู่ครับ ทั้งปลาทั้งกุ้ง โอเค
เดี๋ยวนะ